รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านผือ ในสังกัดสำนักงานกศนจังหวัดอุดรธานี สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการ วิสัยทัศน์ มุ่งจัดการศึกษานอกระบบและการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับประชาชน และส่งเสริมการเรียนรู้สู่อาชีพ เพื่อการมีงานทำ พร้อมก้าวนำสู่ประชาคมอาเซียน อัตลักษณ์ ใฝ่เรียนรู้สู่การพัฒนาอาชีพ จำนวนบุคลากร และผู้จัดการเรียนรู้ มีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คน จำนวนผู้เรียนในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยจัดการศึกษาในรูปแบบต่างๆ เช่น ออนไซต์ ออนแฮนด์ และออนไลน์ผ่าน Google Meet Google Form ทั้งหมด สามพันห้าร้อยสิบเอ็ด คน แบ่งเป็น ระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สองพันสิบสอง คน จำนวนผู้เรียนในการจัดการศึกษาต่อเนื่อง รวมจำนวนทั้งสิ้น สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด คน โดยจัดในรูปแบบโครงการต่างๆ เช่น โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ โครงการพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ รวมจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด คน จัดในรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ จำนวน หนึ่งพันสี่สิบ คน จัดในรูปแบบโครงการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน สามร้อยเก้าสิบ คน จัดในรูปแบบการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน จำนวน สี่ร้อย คน จัดในรูปแบบโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จำนวน ห้าร้อยยี่สิบ คน จัดในรูปแบบโครงการพัฒนาเครือข่ายเศรษฐกิจดิจิทัล สู่ชุมชนระดับตำบล จำนวน สามร้อยยี่สิบห้า คน จัดในรูปแบบโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ จำนวน สี่สิบสอง คน จัดในรูปแบบโครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ จำนวน หกร้อย คน จำนวนผู้เรียนในการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย รวมจำนวนทั้งสิ้น สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คน ซึ่งจัดในรูปแบบต่างๆ เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดประชาชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่ ตลาดนัดชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน นวัตกรรมคนพัน แอล อาร์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน แหล่งเรียนรู้ชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมคะแนนที่ได้ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ระดับคุณภาพ ดี โดยสถานศึกษาได้พัฒนาทักษะทางวิชาการให้กับผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มีเนื้อหาสอดคล้องกับความต้องการของชุมชน มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่ส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน รวมถึงการส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถสร้างโครงงาน ชิ้นงาน สิ่งประดิษฐ์ งานสร้างสรรค์ หรือสิ่งใหม่ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ ผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาในการจัดการศึกษาต่อเนื่อง รวมคะแนนที่ได้ แปดสิบเจ็ดจุดแปด ระดับคุณภาพ ดีเลิศ โดยสถานศึกษาได้ดำเนินการสำรวจความต้องการของประชาชนในเขตพื้นที่บริการ ในการจัดการศึกษาต่อเนื่อง มีการดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การพัฒนาทักษะชีวิต การพัฒนาสังคมและชุมชน ที่ตรงตามความต้องการของผู้เรียน ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ มีทักษะในการเรียนรู้ตามความถนัด สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการดำเนินชีวิต โดยมีผู้เรียนจบตามเกณฑ์ทุกหลักสูตร ซึ่งเป็นผลมาจากการจัดกระบวนการเรียนรู้ การศึกษาต่อเนื่องอย่างมีคุณภาพ ผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาในการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย รวมคะแนนที่ได้ แปดสิบเอ็ดจุดแปด ระดับคุณภาพ ดีเลิศ โดยสถานศึกษาส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรได้จัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย จัดตั้งบ้านหนังสือชุมชน มีการจัดกิจกรรมรักการอ่าน ตามแผนการจัดกิจกรรม มีการนิเทศการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย สรุปผล รายงานผล การนิเทศ อย่างต่อเนื่อง ผลการประเมินตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีคะแนนเฉลี่ย แปด สิบจุดสี่ ระดับคุณภาพ ดีเลิศ โดยมีตัวอย่างผลการดำเนินงาน ร่องรอย และหลักฐานที่สนับสนุนผลการประเมินคุณภาพ ดังนี้ หนึ่ง นายวาคินนุ่มพงศ์ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันทักษะทางคณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับจังหวัดอุดรธานี สอง นายพัฒนพล ศรีจันทา ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันทักษะ การอ่านบทร้อยกรอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับจังหวัดอุดรธานี สาม นายอนุชัยศิลาแดง ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันทักษะวิชาการ ทางด้าน ไอ ซี ที ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับจังหวัดอุดรธานี สี่ นายทัศการทองอาสา ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมขยายผล โครงการจิตอาสา และการแข่งขันทักษะวิชาการ ระดับกลุ่มศูนย์ภูธานี ห้า กศน.อำเภอบ้านผือ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ สำหรับนักศึกษากศน.ด้านพัฒนานวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ประเภท การจัดการขยะมูลฝอย ระดับจังหวัดอุดรธานี ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านผือ ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยความยินดียิ่ง